วันนี้เรามาส่งเป็ดไข่นะครับ ออกเราสวยงามเลยนะครับ บ้านยังครับเนี่ย
บ้าน ภูดินครับภูดินมีผลบ้านมีผล
บ้านผู้ดิน
ครับผม
อำเภอ
เออปทุมรัฐ
ปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เลี้ยงของเก่ามีจักตัวครับ
มีอยู่พันครับ
พันตัวนะครับเป็นในใครบ่พ่อขาย
ครับผม ใครกับพ่อได้ขายอยู่ครับ
โอ้พ่อได้ขายอยู่นะครับเนาะ ใครที่อยู่แถวบ้านภูดินอำเภอปทุมรัฐนะครับโทรมาที่นี่ได้เลย ผมขอเบอร์ไว้นะ
เออ
ชื่ออะไรวะ
<laughs> โอ้ยจำว่าได้ครับ
ชื่อว่าได้เห็นนะครับแต่ว่าใครกับพ่อขายอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ใครกับพ่อขายนี่นะคนที่ทำจริงก็ไม่พอขายนะใครสนใจเป็ดโทรมาคุยกัน 0872282121 นะครับ เอา ย้ำเบอร์เศร้ามากนี่มีรายได้เลยงานบ่เลี้ยงเป็ดอ่ะ
ครับผม
แต่ขายราคายุ่นบ่ครับขายราคายุ่นบ่
ก็ได้ ตามราคาท้องตลาดแหละครับ
ราคาลงตลาดเล่นมาส่วนมากขายส่งหรือขายปลีก
ครับผม ส่วนมากก็ขายส่งครับขายส่งครับผม
ขายส่งเนาะ นี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าท่านใด ถ้าเกิดอยู่แถวปทุมรัฐนะ บ้านภูดินตำบลสาบัวเนาะอำเภอปทุมรัฐนะก็มาที่นี่ได้เลยมีน่าจะมีเจ้าเดียวมาครับ
มีสองเจ้าครับ
โอ้มีสองเจ้าแต่เจ้าอยู่นี่เลี้ยงหลายกว่า
ครับเจ้า ครับผม
โอ้นะครับนี่นะใครที่อยากได้ไข่เป็ดไปขายไปทำกำไรต่อไปแจกจ่ายญาติพี่น้องเข้ามาที่นี่นะครับเข้ามาที่นี่ได้เลยรับรองไม่ผิดหวังนะอยากได้เป็ดโทรมาคุยกัน 0872282121 นะครับ มาถึงก็จะเล่นน้ำประมาณนี้เนาะ นะครับใครที่อยากเอาไปสร้างรายได้รายวันรายได้ทุกวันนะเอาไป สร้างผลผลิต ทำกำไรให้ในแต่ละเช้าแต่ละวันนะเราฝากเป็ดไข่ไว้หนึ่งตัวนะรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจที่ อยากจะ ลองดูนะครับจัดเลยนะครับ เป็ดไข่รับรองไม่ผิดหวังแน่นะครับ อันนี้คือเป็ดเก่าของลูกค้านะครับ อยากได้เป็ดก็โทรมาคุยกัน 0872282121 นะครับ กำลังสวยกำลังงามเลยนะครับ มาถึงก็เล่นน้ำนะ สนใจโทรมาคุยกัน 0872282121 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ